ถึงแล้วครับ หาดทรายแก้ว นี่นะครับทุกคนหาดทรายแก้วนะครับทางเข้าจะอยู่ตรงที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่นะฮะ เลยบางสะเลมานิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าแบบนี้เลย รถเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปก็ ไปแลกบัตรก่อนนะครับ ไป
ต้นไม้ต้นนี้สวยมาก
สวยเนาะโอ้โห
คือใหญ่มากแล้วก็ต้นมันสวยมากนะ
โคตรใหญ่อะ ทรงมันสวยเนาะ
ควรจะแบบ
ค่อยไปค่อยมาเลยสิ
ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เท่ๆสักช็อตอะไรอย่างเงี้ย
นี่
น้องร้องเหมือนเด็กเลย
ใช่แมว
เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาตรงทางเข้าเราต้องมีแลกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพื่อมีบัตรผ่านเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเข้ามาจะอยู่ช่วงกลางก็จะมีร้านค้าสวัสดิการศูนย์ฝึกทหารใหม่ เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่ 7:30 จนถึง ทุ่มครึ่ง ก็ลงมาซื้อของอะไรอย่างนี้เพื่อเตรียมขึ้นไปข้างบนได้เลย ทางขึ้นหาดทรายแก้วจะเป็นแบบเหมือนทางขึ้นเขาเนาะเหมือนมาภาคเหนือเลยอะ ดูดิ
เขาว่าทางชันประมาณ 2.7 นะครับ
ห้ามใช้ความเร็วเกิน 40 กิโลเมตร เมื่อสักครู่ถามเจ้าหน้าที่มานะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นคนที่ไปเช้าเย็นกลับก็ห้ามเข้าออกหลัง6 โมงเย็นส่วนคนที่จองบ้านพักไว้นะคะ ก็คือห้ามเข้าออกไม่เกิน4 ทุ่ม ถ้ามีธุระจริงๆก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งได้นะคะ อือฮึ
ไปเข้าห้องพักดีกว่า
ค่ะ
อะไรอ่ะเราโดนขโมยของ
อือฮึขนมหายไปเลยซองหนึ่งค่ะ
ต้องระวังนะครับทุกคนลิงเยอะมาก
เจอหลักฐานอยู่ที่นี่
นี่
ที่โกรธคือฉีกซองแล้วคือไม่กิน
เนาะ ถ้าขโมยไปแล้วกินหมดอ่ะจะไม่ว่านะ
เออ น้องน้องจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอามากินได้ไหม <laughs> เอามากินได้ไหม
จอดรถไปเช็คอินแป๊บเดียวเองอ่ะ เนาะ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยต้องระวังนะคะ ถึงแล้วจ้า
มาดูห้องกันครับ นี่ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ห้องเราราคา 1,000 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
จองมาก่อนล่วงหน้านะครับ
ใช่
ครึ่งเดือนได้ เพราะว่า
มัดจำ 50%
บ้านเรานี่คือเป็นบ้าน
บ้านหลังนี้ไม่ค่อยว่างนะ
ริม
ใช่
ชื่อว่าบ้านเสม็ดนะครับเดี๋ยวดูห้องน้ำหน่อยซิเป็นไงบ้าง อ๋อเขาก็มีนี่เนาะ ที่นอน
อือฮะ
โอ้มีผ้าห่มมี
อืมผ้าห่ม
ทุกอย่างพร้อม
ได้ชุดตามของทั่วไป
แต่ห้องเราเป็นห้องพัดลมนะครับทุกคน โอ้มีกระจกด้วยมีจิ้งจกด้วย
ค่ะ <laughs> มีสัตว์เลี้ยงให้
แล้วก็นี่ ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็โอเคอยู่นะ
ใช่แล้ว
นี่แต่ว่าที่เด่นของเราคือข้างนอกครับทุกคนเนี่ยอย่างนี้เลยห้องเราอ่ะ
อืม
มันเป็นหลังริมทุกคนปกติมันจะเต็มเร็วมาก นี่นะฮะ มันจะมีระเบียงนะครับ
มองไปก็เจอชายหาดเลย
เนาะ แล้วก็เจอชายหาดเลยทุกคนเนี่ยแบบนี้เลยครับ นี่ ฮะ ร่มรื่นเนาะนี่ไงหลังอื่น ตรงนู้นก็มีนะทุกคน อันนั้นอ่ะเป็นหลังใหม่เป็นห้องแอร์นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เหมือนกันต้องเช็คในเพจแล้ว
อืมใช่ใช่มีในเพจอยู่ค่ะ
ในเพจเขามี ไปเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์มาให้เนาะ
อืม
ไปแล้วครับหงุดหงิดนิดหน่อยกับของโดนขโมย
คือเมื่อกี้ไม่ใช่แค่โดนขโมยถุงขนมนะ เราซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวมา น้องฉีกถุงไก่ย่างออกหมดเลยแล้วก็น้องขโมยแต่ข้าวเหนียวไป
แต่ไก่ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไก่ไม่เอาไก่ทิ้ง สงสัยน้องจะหิวข้าว
ทิ้งลงพื้นนะเราเก็บกินก็ไม่ได้ด้วย ระวังด้วยนะครับ <laughs> อุ้ยสองตัวนู่น ลิงน้อยทุกคนนี่ตัวนึง
อืม
นี่ตัวนึงอุ้ยมันบนบ้านด้วย
หลังคาด้วย
โอ้โหลิงเพียบเลยอ่ะ อุ้ย ข้างล่างนี่อีกตัวนึง นี่นี่นี่ โอ้โห อะไรเธอ
ไปเที่ยวกัน
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะ
ใช่แล้ว
ก็ อะไรนะคนที่ไม่ได้พักที่นี่ก็คือต้องออกจากบริเวณแล้วนะครับ
ต้องออกแล้ว ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ เรา เหลือแค่คนที่
ที่พัก
พัก
ใช่อยู่ตรงนี้
เช่าบ้านหรือว่ากางเต็นท์ทุกคนที่นี่กางเต็นท์ได้ด้วยนะ
อือหือ
เนาะดูบรรยากาศครับผม
ดีมาก
โอ้โหคือดี
หาดทรายเลยตอนนี้เราเหมือนเป็นแบบเจ้าของชายหาดนี่เป็นชายหาดส่วนตัว
เป็นหาดส่วนตัวเลยเนาะ บรรยากาศดีมากทุกคนแล้วก็นี่ก็มีเป็น สนามวอลเลย์บอลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่วอลเลย์บอลชายหาดดูดิแล้วก็ทรายคือดีมากเลยเนาะ
ใช่หาดทรายขาวแล้วก็ทรายละเอียด
สมชื่อเขาครับหาดทรายแก้ว
อืม
ไปเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศนะครับว่า เนี่ย พอหลัง6 โมงเย็นแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนหาดส่วนตัวทุกคนมันดีมาก ดูดิครับ
โอ้
ดีทรายนุ่มละเอียดนะ แต่ว่าที่นี่นะครับก็ย้ำอีกทีนะว่าเขาห้ามประกอบอาหารนะครับห้ามปิ้งย่างห้ามทำอาหารทุกอย่างเลยอ่ะแล้วก็ห้ามเอาสุนัขมาด้วยนะครับ นี่ เมื่อกี้ก็ลืมสอบถามราคากางเต็นท์เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกัน
ถ้า จำไม่ผิดนะประมาณ150 บาทมั้ง
อืม
แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคนที่มาพักที่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าเข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถึงว่าสำหรับคนที่ เขาเรียกว่านะไม่ได้มาค้างมาไปกลับอะเสียค่าเข้าผู้ใหญ่50เด็ก10 บาทใช่ป่ะเราว่าคุ้มนะเพราะว่าที่เนี่ยคือห้องน้ำไม่เสียตังค์นะทุกคน
ใช่ อืมใช่
ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องส้วมห้องสุขาทุกอย่างก็คือ
เข้าได้เลยใช่
เข้าได้เลยกี่รอบก็ได้ไม่เสียตังค์นะครับ แล้วโรงอาหารก็มีที่เนี่ยเขาเรียกศูนย์อาหารเนาะ
ใช่ศูนย์อาหาร
แต่ว่าราคาก็จะเนาะอย่างว่าแหละก็จะสูงกว่าข้างนอกหน่อยนะครับ
โรงอาหาร อือฮึ
นี่เดี๋ยวบรรยากาศทุกคนบรรยากาศครับ โอ้ยอยากให้มา
ควรมาค่ะ
แต่ อย่างนะข้อเสียอย่างหนึ่งที่แบบว่าที่เราไม่ชอบเลยนะ คือ ลิงเยอะทุกคน
น้องลิง
โอ้ถ้าใครมาก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับลิงที่แน่ๆคือใจดีนะครับเตรียมกะปิมาทุกคนลิงกลัวกะปิมันเหม็นกลิ่นมาก คือผมเมื่อกี้แป๊บเดียวเนาะ
ใช่
เราทิ้งรถแป๊บเดียวเพื่อที่จะไป เอากุญแจเช็คอินอ่ะ
ใช่
แป๊บเดียวกลับมาด้วยความแบบประมาทนะครับ
ขโมยไก่ขโมยขนมไปหมดเลย
ขนมไปซองนึงฉีกแล้วก็ไม่กินด้วยนะฮะแล้วก็เราซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมา
ใช่เอาไปหมดเลยจ้า
ครึ่งตัว เรียบร้อยจ้าทุกคนข้าวเหนียวยังไม่เหลือให้เราอ่ะ
<chuckles>
ดูข้างหน้า นั่นทุกคนดูดิ ทุกคนโอ้โห ที่นี่ไม่ใช่มีแค่ร้านอาหารหรือว่ามีศูนย์อาหารนะ
ค่ะ
มีบริการนวดแผนไทยด้วย
ใช่
อยู่ตรงนู้นนะฮะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะบ้านพักไม่ได้มีแค่โซนเราเนาะ
ใช่ก็คือมีตลอดทั้งชายหาดเลย
ครับนู่น อันนู้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีบ้านพักตรงนู้นอีกที่นึง
ใช่ค่ะมีร้านกาแฟด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่
พรุ่งนี้เราจะไปชิมดู
งา <laughs> ดูดิแต่ว่าหมาเจ้าถิ่นเยอะนะ นี่ขนาดหมาเยอะเนาะลิงมันยังแบบเยอะมากทุกคน
ใช่ วันนี้คือว่าจะผูกมิตรกับเจ้าหมานะว่าให้เป็นบอดี้การ์ดให้พวกเรา
คือ ไม่มีของให้เขา
ไม่ขอให้เขา
เพราะเราโดนลิงขโมยไปแล้วครับ
ใช่แล้ว
ดูทุกคนดูดิมันร่มรื่นนะฮะ เนี่ย เขาเป็นแบบมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เต็มไปหมดเลยเนาะ
นั่งได้ตลอดนะ คือกลางวันก็มานั่งได้ตลอดเลยนะมีร่ม
ใช่ดีมากๆแล้วก็เช่าเก้าอี้ก็ไม่แพง เตียงผ้าใบอ่ะอันละ30 บาท
ใช่ 30 บาทเสื่อผืนละ20
โอ้ใช่ก็เตรียมเองก็ได้หรือว่าจะนั่งตามซุ้มศาลาเขาก็มีนะมีเยอะอยู่นะ นู่นนะนู่นกี่หลังอันนั้น4หลังนู่น เมื่อกี้ฝั่งเราก็เยอะเนาะ
ใช่
นี่ทุกคน แต่วันนี้เราเสียดายอย่างหนึ่งเรามาช่วงแบบว่าหน้าฝน
อืม
ปกติที่เราเคยมาก่อนหน้านี้นะครับที่เนี่ย น้ำมันคือแบบสีฟ้าเลยนะ
ใช่สวยมาก
แต่วันนี้เมฆมันเยอะดูดิ นะฮะ
มองไม่เคยเห็นเลย
แสงทองเล็กๆคือ ถ้าที่ยังโดนบกบังอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้ย นะฮะ
อากาศไม่เป็นใจ
โอ้แต่ว่าโอเคน้ำใส
อืม
เดี๋ยวก็ต้อง ไปดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ทุกคนนะ
ไปละค่ะ
แล้วก็ให้ดูนะครับมันสุดหาดตรงนู้นนะฮะ นั่นสุดหาดแล้วแหละ
ยาวมาก
โอ้จะไปถ่ายรูปแบบว่าโขดหินก็ได้นะถ่ายกับป้ายก็ได้นะ หรือว่าไปถ่ายกับต้นไม้ที่มันแบบ งอๆออกมาสวยเนาะ
อืม ใช่ใช่
จริงๆมีจุดถ่ายรูปเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวพอแล้วดีกว่าประมาณนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย สวยเนาะ เอาสลัดดีมากเลย เอาละครับทุกคนครับได้เวลามื้อเย็นแล้วตอนนี้เท่าไหร่นะเกือบทุ่มแล้วเนาะ
1 ทุ่ม
1 ทุ่มแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เตยบอกอะไรนะ พอค่ำมาเนาะ
น้องลิงหายหมดแล้วน้องลิงกลับบ้านแล้ว
ไม่มีลิงนะทุกคน
ใช่ตอนนี้คือเราก็แบบอยู่อย่างสบายใจแล้วไม่ต้องกลัวว่าน้องลิงจะมาแบ่งปันอาหาร
กินได้เต็มที่และนี่ครับกินอะไรเอ่ย
มาทะเลก็ต้องจัดอาหารทะเลนะจ๊ะนี่ค่ะ
จุกๆจ้า
กุ้งหอย ปลา
ปลาหมึก
ใช่แล้ว
ดูกุ้งทุกคนโลนึงอ่ะเยอะมากๆนะครับน้ำจิ้มแซ่บๆนะฮะอันนี้คือ
มันโคตรเยอะอ่ะจริงๆวันนี้เราจะกินกันหมดไหม หอยนางรมทุกคนหอยนางรมตัวอ้วนมาก
หอยนางรม แล้วก็นี่อะไร ปลาหมึกย่าง แล้วนี่คืออะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นน้ำแดง
น้ำแดงนะครับ เอ้ย ต้องบอกทุกคนมาที่นี่ ไม่มีอาหารทะเลขายเนาะ
ใช่ค่ะไม่มี
นี่เราซื้อมาจาก
ที่ตลาดนาเกลือนะคะของสดราคาสมเหตุสมผล
พัทยา นี่ตั้งใจห่อมาเลยเนาะ
ได้แล้วจ้า
กินกันดีกว่า
จ้ามา
นี่ปลาหมึก คางปลาหมึกนะจ๊ะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแบบ ฉ่ำๆอย่างเงี้ย ดูดิ ปลาหมึกย่างทุกคนอร่อย
หอยคือสุด
หอยนางรม เด้งมากเลยตัว
ใช่
อ้วนเนาะ
ใช่นี่บูลลี่ปะ
ไม่นางรมเนี่ย
โอเค ตรงที่กรอบที่สุดอะ
คางหมึกเหมือนเอ็นแก้วใสๆอ่ะ
ใช่กึบกึบกึบ
โยโย่บดๆจ้า
<laughs>
ทุกคนครับดูสิครับ บรรยากาศตอนเช้า ดีมากเนาะ โห หาดส่วนตัวจริงๆทุกคนดูสิครับ ลงน้ำเหรอ ไปครับไปเล่นน้ำกันดีกว่าจ้าวู้ ไปทัว นี่ทุกคน ตอนเช้าน้ำใสมากๆเดี๋ยวพาไปดูครับ ดูดิ โอ้โห นี่ทุกคนใสมากเลยอ่ะ เนาะ ดูดิครับ น้ำใสขึ้นสวย เดี๋ยว โห ในนี้มีร้านกาแฟนะทุกคน อร่อยปะ ได้อยู่นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปถามเจ้าที่มานะครับ เกี่ยวกับเรื่องกางเต็นท์นะฮะ กางเต็นท์เขาคิดเป็นหัวนะครับ หัวละ 150 บาทนะครับ ก็เริ่มกางตอนหลัง 5 โมงเย็น เก็บก่อน 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็ เขามีไฟให้ต่อพ่วงเลยนะ แต่ว่าที่นี่เขาจะปล่อยไฟฟ้าให้ใช้ตอน 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้านะครับ ประมาณนี้เนาะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ True AIS ดีนะครับ แต่ว่า DTAC หาแทบไม่เจอนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว นะเนาะ โอมแว้นแฮ่นไปทั่วจ้า บ๊ายบาย เจอกันอีพีหน้านะครับ บรรยากาศดีเนาะ เอาชิ้นหน่อย จิบกาแฟแล้วก็มองทะเล